สวัสดีค่ะ นัดพบเสียมโคกตอน2ในประเด็นกึ่งพุทธกาลที่กัมพูชา ในช่วงแรกๆนั้นมันก็มองว่าพระองค์ได้ทุ่มเทสรรพกำลังอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นความโอฬารริกในการจะปักหมุดการสร้างบ้านแปลงเมือง ทีนี้แอดมินเสียมโคกก็เคยถามดิฉันว่า อ้าว แล้วเมื่อเทียบกับสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนแล้วใครโดดเด่นกว่ากัน ดิฉันพูดว่าเดี๋ยวคุณต้องไปวิเคราะห์กันเลยละค่ะว่าใครตามรอยใครมากกว่านะคะ เพราะถ้าเมื่อย้อนไปในปี 2500 เกิดการ สร้าง พระสัตยมุนีเจดีย์ขึ้นมาที่ใจกลาง กรุงพนมเปญ แล้วก็กลายมาเป็นจุดที่สร้างอนุสาวรีย์วิเมียนเอกเรียศในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ไม่แน่ใจนะคะว่ายังอยู่ในจิตใจของผู้นำคนปัจจุบันที่ทำให้ท่านสร้างศูนย์พุทธศาสนา ที่เสียมเรียบ อย่างโอฬารริกเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนี่ก็อาจจะเป็นอะไรดีๆนะคะ แต่ว่าเมื่อมองไปทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเสมือนว่าทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้น แล้วเป็นลักษณะของการเกิดแก่เจ็บและตายหรือไม่นะคะ กรณี การเฉลิมฉลองกึ่งพุทธกาลเปียกันดารศาสนาเนี่ย มันทำให้เราเห็นถึง การเกิดขึ้นใหม่ในพนมเปญปัจจุบันที่มันเป็นเหมือนเงาทะมึนทับลงไปในอดีตเมื่อ 67 ปีก่อน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เราแค่หยิบมา แค่จุดเดียวคือพระสัตยมุนีเจดีย์ แต่แท้จริงแล้วหลายอย่างที่อยู่ในพนมเปญปัจจุบันและขยายตัวออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินที่งอกขึ้นมาสันดอนต่างๆ หรือแม้แต่อาณาเขตเก่าๆ บ้านเรือนอาคาร สถาปัตยกรรมยุคกึ่งพุทธกาล 2500 ที่ถูกสร้างขึ้นมามากมาย ตั้งแต่โรงละครแห่งชาติทำเนียบจำกามอน บ้านพักผู้นำ หรือแม้แต่โอลิมปิกสเตเดียมนะคะ สโมสรอะไรต่างๆ มาจนถึงเขมรได้เอกราชเนี่ย พนมเปญใจกลางเมืองเนี่ยมันอยู่แค่ริมแม่น้ำจตุมุข แล้วก็ไปถึงส่วนขยายที่เรียกว่าเซ็นทรัลมาร์เก็ตเท่านั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยพนมเปญได้มีลักษณะของความจงเอียดนะคะ คือเป็นพื้นที่ที่เกิดการปลูกสร้างขึ้นอย่างมากมาย แล้วก็อย่างไร้ทิศทางด้วยนะ อย่างไรก็ตามเรื่องการชวนดูปักหมุดกรุงพนมเปญในเรื่องของสถาปัตยกรรมยุคสีหนุราชยังมีในโอกาสต่อไป เพราะว่าสถาปนิกคู่บุญคู่ใจของพระองค์หลวงนโรดมสีหนุที่มีนามว่าวันโมลิวานเนี่ยได้สร้างต้นแบบของสกุลโมริวานหรือว่าต้นแบบสกุลแบบสีหนุราชเอาไว้ในทศวรรษ 1960 นะคะ แม้ว่าทุกวันนี้มันจะเหลืออาคารเหล่านั้นหรือว่าศิลปะ ด้านสถาปัตยกรรมยุคนั้น น้อยนิดลงไปอย่างมากก็ตาม แต่มันก็ยังทำให้เรารำลึกถึง ทีนี้ความที่ดิฉันเปิดหัวข้อเป็นเรื่องของกึ่งพุทธกาล ดิฉันก็เลยมีเรื่องที่อยากจะคุยคู่กันการเมือง ดิฉันอยากจะให้คุณดูภาพนี้ ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้เป็น ภาพซ้ายมือเป็นภิกษุ และก็เป็นนักการเมืองหนุ่ม หัวก้าวหน้าแต่ไม่ได้อยู่กลุ่มในพรรคประชาธิปไตย เขามีนามว่าซอมซารี ฟังชื่อแล้วคุ้นๆไหมคะ ซารี ค่ะ เขาเป็นบิดาของผู้นำฝ่ายค้านตลอดกาลของพนมเปญที่ชื่อว่าซัมรังสี ซัมซารีในปีพุทธกาลเขาได้ ตัดสินใจบวชเพื่อเฉลิมฉลองกึ่งพุทธกาลที่กรุงพนมเปญในปีนั้น แล้วบุคคลที่กำลังตักบาตรภิกขุ ซัมซารีอย่างมีความสุขเบิกบาน ก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นมือขวาที่ใกล้ชิดกับประมุขสีหนุ คือ สมเด็จแปนุชคือท่านแปนุชขณะนั้นน่าจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในตอนนี้มีการเขียนไว้ว่าเปรียภิกขุซัมซารี แดกาปีมุนทเวอบุญ ปีปอนปรามร้อยเปรียวสาเอาละเราจะได้คำ น่าสนใจขึ้นมาอีกหนึ่งคำก็คือว่า ในการ ใช้คำว่ากึ่งพุทธกาลหรือเปียกันดารศาสนาเนี่ย ทางเขมรตอนนั้นใช้คำว่าทเวอบุญหรือว่าทำบุญ 2,500 เปรียวสา 2,500 พรรษาหรือ 2,500 ปีนั่นเอง แล้วก็ การบวชของ นายซัมซารีเนี่ยทำให้ดิฉันคิดถึงในช่วงเวลาก่อนปีคศ 1998 นะคะ คือหลังจากรัฐประหารไป1ปีแล้วก็ยังเว้นวรรคไม่มีการเลือกตั้งสักทีหนึ่งในระหว่างที่รออยู่เนี่ย นายซัมรังสีก็ออกบวชและจำพรรษาที่วัดบัวตุมวัดไต นายซัมรังสีออกบวชโดยต้องการที่จะอุทิศให้มารดาขณะนั้นยังไม่เสียชีวิตนะคะ แต่เธอป่วย เขาก็ได้ออกบวช แต่จริงๆแล้วเป็นที่ทราบหรือว่ากล่าวขานกันว่า จริงๆแล้วนายซัมรังสีต้องการจะบวชการเมือง คือเมื่อเขาบวชแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาได้รับความสนใจจากมหาชน ชาวกรุงพนมเปญเป็นอย่างมากเลย ทุกพื้นที่หรือว่าทุกๆวันหรือว่าทุกๆเช้าตอนที่เขา ออกบิณฑบาตเนี่ยจะมีคนมารออยู่สองข้างทางอยู่ตามถนน เพื่อจะตักบาตรทำบุญ จนถึงขั้นว่ามันมากมายซะจนต้อง ใส่รถบรรทุกหรือว่ารถกระบะตามหลัง ทุกคนก็จะเอาสิ่งของต่างๆมาทำบุญให้แก่ภิกขุซัมรังสี เจตนาตอนนั้นก็คือว่ากลุ่มของซัมรังสีที่ก็ติดตามก็กล่าวว่าพวกเขาต้องการที่จะเอาปัจจัยที่ชาวพนมเปญถวายให้แก่ภิกษุซัมรังสีเนี่ยไปแจกจ่ายให้แก่วัดวาอารามตามเขตหรือตามต่างจังหวัดที่ค่อนข้างจะยากไร้และลำบาก คือต้องเข้าใจนะคะ เวลานั้นทั้งประเทศสรกคแมร์เนี่ยยัง มีความไกลกรอมีความลำบาก ประชาชนลำบากก็คือพุทธบริษัทที่จะต้องจุนเจือวัดวาอาราม เมื่อมีความยากไร้มีความลำบากเนี่ยความขาดแคลนของภิกษุที่ประจำวัดต่างๆ ในเขตในต่างจังหวัดก็ตามมาด้วยปัญหาเช่นกัน การบวชของซัมรังสีเนี่ยได้สร้างความอื้ออึง ความอึกกระทึกทำให้ผู้คนต่างๆเนี่ยหันมาทำบุญทำทานกันมากขึ้น แล้วก็นำปัจจัยเหล่านั้นเนี่ย ไปแจกจ่ายให้แก่วัดวาอารามตามเขตยากไร้ ตอนนั้นดิฉันยังไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะว่าบิดาของนายซัมรังสีคือนายซัมซารีเนี่ยเขาเคยบวชในช่วงพุทธกาล ดิฉันเพิ่งค้นพบรูปนี้เมื่อไม่นานมานี้เอง คือรูปที่เขากำลังรับบาตรจากนายกรัฐมนตรีแปนนุชสมเด็จแปนนุชซึ่งเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2500 ถ้าหากว่าท่านไม่ได้สนใจทางการเมืองเนี่ยดิฉันก็ต้องอธิบายนิดนึงว่า ซัมซารีเนี่ยเป็นบุคคลที่ชาวเขมรบางฝ่ายเนี่ยรักเขามาก คือเห็นว่าเขาน่าจะเป็นตัวแทนนักการเมืองรุ่นใหม่ แล้วประวัติของซัมซารีก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย จริงๆแล้วบิดาของซัมซารีหรือคุณปู่ของนายซัมรังสีเนี่ยเป็นชาวกัมพูชาใต้ แล้วก็ ทำงาน รับใช้บ้านเมืองในชั้นนักปกครอง พูดง่ายๆว่าในรัฐบาลของยุคก่อนหน้าที่เขมรจะได้เอกราชเนี่ยเขาก็เคยทำงานให้แก่รัฐบาลอินโดจีนมาก่อน แล้วก็สืบต่อมาเป็นรัฐบาลประมุขแห่งรัฐสีหนุ แต่ตอนนั้นตอนที่ซัมซารีเริ่มเล่นการเมืองเนี่ยไม่มีใครรู้ว่า วันหนึ่งเขาจะ กลายเป็นผู้ที่ หายไปจากโลกนี้ หลายคนยังไม่ทราบนะคะว่าซัมซารีเนี่ย หายตัวหรือว่าถูกอุ้มหายไปบริเวณเขตแนวป่าของเสียมเรียบ เรื่องราวของการหายตัวของซัมซารีเนี่ยเป็นที่พูดถึงในผู้คนจำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังเป็นที่พูดถึงต่อมาอยู่เรื่อยๆ กระทั่งว่ามันผ่านช่วงเวลาอันยาวนาน ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าระบอบของสีหนุราชเนี่ยเสมือนว่าได้ก่อตั้งองค์กรลับเพื่อกวาดล้าง ฝ่ายต่อต้านหรือฝ่ายเห็นต่างทางการเมือง หนึ่งในนั้นก็คือ ซัมซารี หลังจากที่มีฝ่ายการเมืองพรรคประชาธิปไตยเนี่ยบางคนได้เสียชีวิต แล้วก็บางคนก็หันมาเปลี่ยนแนวคิดที่จะมาทำการเมืองร่วมกับพรรคสังคมเรียกนิยมของเจ้าสีหนุแทน แต่ก็มีบางฝ่ายนะคะที่ถูกกล่าวหาว่ามีแนวคิดแบบเสรีประชาธิปไตย หรือพูดง่ายๆว่าสมัยนั้นเรียกกันว่าเป็นพวก CIA ตัวของซัมซารีก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกจักรวรรดินิยมภาษาเก่า บางทีเขาจะเรียก CIA จักรวรรดินิยม ซึ่งตรงข้ามกับระบอบสังคมนิยมหรือว่าคอมมิวนิสต์ แล้วซัมซารีก็ถูกกล่าวหาเช่นกันนะคะ ดิฉันเอารูปนี้มาให้คุณดูก่อน เพราะว่าเพื่อจะเห็นว่า ซัมซารีมีความผูกพันกับทาง ศาสนาอย่างมาก ตัวเขาเองเนี่ยเราทราบว่าเขาเป็นหนึ่งในตัวแทนที่ไปเจรจาที่กรุงเจนีวาใน บทบาทร่วมของฝ่ายต่างๆ ที่จะเรียกร้องเอกราชกัมพูชา มันมีคณะหลายๆคณะตัวของซัมซารีก็อยู่ในกลุ่มผู้เคลื่อนไหวในคณะนั้นๆ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยจะมีทั้งที่ชัดเจนว่าต้องการจะตั้งพรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปไตย แล้วก็ที่ไม่ได้ ชัดเจนแต่ว่าเคยรับราชการหรือว่าทำงานด้านการปกครองมาบ้างเนี่ยซัมซารีก็มีความรู้ในภาษาต่างประเทศดี ก็ได้ไปเข้าร่วมในการ เจรจาต่างๆด้วย แต่ภาพนี้เป็นภาพที่ตัวของ ซัมซารีได้ต้อนรับพระเถรานุเถระจากลังกาสองรูปที่ไป เยือนกรุงพนมเปญในช่วงของการเฉลิมฉลองกึ่งพุทธกาลพูดง่ายๆว่า น่าจะเป็นงานที่ซัมซารีเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดพิธีการดังกล่าว เพราะว่าในที่นี้เราจะไม่เห็นตัวแทนของรัฐบาลขณะนั้น แต่ว่ากลับเป็นซัมซารี มาเป็นตัวตั้งตัวตีแล้วต่อมาตัวเขาเองก็ออกบวชเพื่อเฉลิมฉลองกึ่งศตวรรษที่ตนเองศรัทธาซ้ายมือเนี่ยเป็นคุณแม่ของสัมรังสีหรือภรรยาของสัมสารีซึ่งสมัยนั้นเนี่ยภรรยาของนักการเมืองหรืออิสระชนในสมัยนั้นจะมีคำว่าอิสระชนซึ่งจะใช้ก่อนคำว่าเอกอุดม คือในบางคนเขาก็ยังไม่ได้ถือว่าตนเองเป็นนักการเมืองนะคะเขาก็เลยเรียกอิสระชนแต่บางคนเป็นนักการเมืองแล้วก็ต่อมาก็ยังใช้คำว่าอิสระชนอยู่เสมอ แต่ดิฉันก็เพิ่งเห็นว่าโลกจุมเตียวซัมซารีเนี่ย ซึ่งต้องกล่าวว่าเป็นบุคคลที่ในที่นี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนอกจากจะเป็นชาวศรีลังกาและเป็นชาวอินเดียแล้วก็จะมีครอบครัวของตระกูลซัมคือซัมซารีและภรรยาเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะเรียก สุภาพสตรี ที่มีบทบาททางการเมืองหรือผู้นำประเทศในตอนสมัยนั้นในยุคนั้นหรือว่าทศวรรษ 1950 ว่า โลกจุมเตียวและตามด้วยชื่อนามสกุลของสามี เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยไม่รู้จักว่าคุณแม่ของนายซัมรังสีเนี่ยชื่อเรียงเสียงอะไรเพราะว่า ทุกคนต่างเรียกเธอว่า ท่านผู้หญิงซัมซารีเป็นหลักนะคะ ส่วนอีก ที่เหลือก็เป็นพเยียวเกียรติยศหรือว่า แขกบ้านแขกเมืองจากอินเดียแล้วก็ศรีลังกา และนี่คือสิ่งที่ดิฉัน นำมาเสนอเพื่อนๆได้รู้จักกึ่งพุทธกาลของที่กรุงพนมเปญนะคะ แล้วดิฉันเองก็เพิ่งจะทราบเอาตอนนี้เลยตอนที่คุยกับเพื่อนๆทุกคนว่า ดิฉันไม่รู้มาก่อนว่าจุดที่ สร้างอนุสาวรีย์วิเมียนเอกเรียศเนี่ยเดิมทีนะคือจุดที่เป็นการสร้างอนุสาวรีย์เก่าที่เรียกว่า พระสัตยมุนีเจดีย์มาก่อนนะคะก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นมีการสร้างทับลงไปหรือเปล่าเพราะว่าลักษณะของการออกแบบและพื้นที่ทุกอย่างเหมือนพิมพ์เขียวอนุสาวรีย์วิเมียนเอกเรียศสิ่งนี้ค่ะ ดิฉันก็เลยอยากจะบันทึกเอาไว้ให้เป็นไทม์ไลน์ของเสียมโคกในช่องแห่งนี้ เนื่องจากว่าเราจะ ไม่มีโอกาสได้เห็นนักนะคะว่า ภาพปรากฏทางการเมืองเหล่านี้คืออะไรในบทบาทที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาของพระบาทนโรดม สีหนุในเวลานั้นซึ่ง เราก็ได้เห็นว่าพระองค์ก็ทำบทบาทนี้ ในลักษณะนักการเมืองอย่างเต็มตัวแล้วนะคะในจุดที่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ขึ้นมาปกครองบ้านเมืองในกึ่งพุทธกาลพอดี ขณะเดียวกันเราก็ ไม่นึกไม่ฝันว่าการสร้างพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาที่เคยเป็นการสร้างเจดีย์สมัยกึ่งพุทธกาลด้วย อยากจะฝากเพื่อนๆให้ช่วยกด ไลค์กดแชร์เป็นอะไรดีๆที่เราจะได้แลกเปลี่ยนกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ